ดูแผนที่ของห้องอาหารเยอะมาก
ถ่ายหน่อย
ใช่ครับ
อ๋อไม่ได้กินเองเดี๋ยวกินไวน์วันนี้เปลี่ยนใจจากวันนี้หน่อย
ใช่ใช่
นะครับหนึ่งสอง
เพราะว่ามันมีตัวลงหมักไวน์
อีกลูกนึงนะ
พี่จะไปหาอะไรเล่นเหรอ
เดี๋ยวเล่นๆเดี๋ยวดูคิวถ้ามันยาวมากๆแล้วมันตากแดดก็ไม่ไหวย
าวแน่เลย
โอเค ลองดูครับ
ใช่จัง
ถ่ายให้
ไม่จบ
เดี๋ยวถ้าพี่เล่นหมดเดี๋ยวตอนพาภรรยามาจะไม่ได้เล่นกับเขา
เอาลองมาดูก่อน
หนึ่งสอง
อะไรที่มันไม่โอเคเราจะได้ไม่ต้องพา
เดี๋ยวเราไปเอาอันนี้ก็ได้มั้งวิดีโอเนี่ย
ภรรยาคนไหนคะ
มีคนเดียวครับ
อ๋อพี่ชมพู่
ใช่ครับ มีเสียงเพลงเขาขอ
นั่งสองรอบได้ไหมลงมาใหม่แล้วเดี๋ยว
ไม่
ซื้อตั๋วใหม่ค่ะ
มันขึ้นอีกช็อตหนึ่งไม่ได้หรอ
นี่เขายังได้ลงอยู่แล้วนะเห็นไหมปีเปล่า
ไม่แล้วมันมีอีกช็อตหนึ่งไหมที่เรื่องขึ้นอ่ะ
เสียว
จำไม่ได้อะเอ้ยมีตอนที่ขึ้นใช่ไหมคะอีกช็อต
ครับ มีช็อต
จำได้ ขึ้นไปอากาศไม่เย็นใช่ไหมคะ คือช่วงนี้ไม่เย็น
เย็นตรงเนี้ยครับสมมติตรงนี้ประมาณตอนนี้เท่าไหร่ครับแป๊บนึงนะผมดูไป31ข้างบนมันจะลงอีกประมาณสัก2-3 องศาโดยประมาณ
ไอตัวนู้นคนละสายกันใช่ไหมครับ
คนละสายครับ
คราวที่แล้วอ่ะ
คือฝั่งนู้นนะครับ มันจะขึ้นไปล็อบบี้เลย
มันจะหนาว